โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากทำมานานแล้วนะ ก็คือจักรวาลคู่ขนานต่างๆของ Undertale ซึ่งจักรวาลที่ผมจะเอามาเล่าก็คือเรื่องราวของ Dust Tail หรือ เอ ยู ที่เป็นต้นกำเนิดของ Dust Sans หรือ Murder Sans ที่เรารู้จักกัน โอเค งั้นเราก็ let's go เบียวแซนเบียวแซน Dust Tail คือ เอ ยู คู่ขนานของแซนที่เขาเลือกเส้นทางในการสังหาร monster ด้วยตัวเอง เพื่อจะทำให้เขามีพลังและเลเวลมากพอที่จะต่อสู้และสังหารคาร่าให้ได้ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ผมก็จะมาจาก fan game ที่เขาสร้างขึ้นมานะ ซึ่งเรื่องก็เปิดด้วยที่หลังจากที่เราสามารถเอาชนะแซนได้ก็เหมือนตอนจบของ Route Genocide ทั่วๆไปที่แซนจะเดินออกไปแล้วก็สลายไปโอเค แต่ครั้งนี้ภาพก็ได้มืดลงเผยให้เห็นข้อความบางอย่างขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปลให้คร่าวๆนะก็คือ หลังจากการฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า Route Genocide ได้ผ่านมาแล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง คาร่าได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆ route ใหม่ พลังที่ได้มามากมายของคาร่าทำให้มนุษย์ไม่สามารถควบคุมดวงวิญญาณได้อีกต่อไป คาร่าได้ทำให้เกิด loop เวลาแห่ง genocide อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนนั้นเองแซนก็นึกขึ้นได้ว่าเขาจดจำในทุกๆช่วงเวลาที่ทำใส่แซน ซึ่งความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน ตอนนี้เขามีความมุ่งมั่นที่จะหยุดมันให้ได้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มา spawn อยู่ที่ทุ่งดอกไม้สีทอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือใบหน้าของฟิก มันเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าของคาร่า ซึ่งมันก็ทำให้เราดูได้ว่ามันไม่ได้มีแค่ฟิกที่เป็นคนควบคุมร่างกายนี้ แต่มีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งก็คือคาร่า ซึ่งเนื้อเรื่องก็ได้ดำเนินไปตามปกติ แต่ว่าก็จะมีอะไรแปลกๆนะ ซึ่งเราเกิดมาเราก็จะมีฟาวี่นะ แต่ครั้งนี้มันเป็นฝุ่นไปแล้ว สงสัยคงโดนแซนฆ่าไปสังหารไปแล้วมั้ง แต่ผู้เล่นอย่างเราจะไม่สามารถใช้ปุ่ม Mercy ได้ เพราะคาร่าจะขัดขวางเรา และบังคับให้เราใช้ได้แค่ปุ่ม Fight เพราะว่ามันต้องการเลเวลนั่นเอง แต่เมื่อเราลงมาชั้นล่างสุดของบ้านนั้น เราจะพบกับแซนที่กำลังคุยกับทอเรียลถึงฆาตกรคนหนึ่งอยู่ แต่ถ้าคุณลองสังเกตดวงตาของแซนดูดีๆ ดวงตาของเขาจะเป็นสีแดง ซึ่งมันก็บ่งบอกว่าเขามีเลเวลที่เพิ่มขึ้น และเลเวลที่เขาได้ก็มาจาก monster ที่เขาสังหารไป ซึ่งยังไงทุกคนเห็นยังไงก็รู้ว่าทอเรียลก็คือรายต่อไปของแซนแซนก็ได้สังหารทอเรียลไป และเขาก็วิ่งหนีออกจากลูสไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนะ ส่วนคาร่าตัวเรามันก็บ่นๆนิดหน่อยนะ เพราะเราโดนแยก เอ็กซ์ พี ไป ต่อมาเราก็ได้ออกเดินทางออกจากลูสไป และสถานที่ที่เราจะสำรวจก็คือเมืองสโนดิน ซึ่งเราจะพบเห็นพาไพรัสที่ทำตัวแปลกๆนะทำตัวหมุนๆไปมา แล้วเขาเหมือนกับเราจะตามหาแซนอยู่ โอเค ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไป แต่ในระหว่างที่เราเดินทางไปเรื่อยๆอยู่นั้น เราก็ได้บังเอิญไปเจอกับแซน ซึ่งสภาพของแซนมันก็ดูไม่ได้เลย ดูเป็นแบบคนที่บ้าคลั่งขึ้นอะไรแบบนี้นะ แต่สุดท้ายระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่กับแซนนะ เขาก็ได้วิ่งหนีตูดไป ต่อมาเราก็ได้เข้าไปในเมืองหลักของสโนดิน ซึ่งเราจะไม่พบ monster ที่ออกมาเดินเพ่นพ่านเลย เพราะว่าเพราะว่าอะไรวะ แต่สิ่งที่ผมคิดนะ มันมีอยู่ สอง อย่างคือ monster ไม่กล้าออกมาหรือว่ามันก็โดนแซนสังหารไปหมดแล้วนะ ซึ่งผมเชื่ออันที่ สอง มากกว่า น่าจะโดนแซนสังหารหมดแล้วแต่ก็ยังมี monster ที่เรายังเห็นอยู่นะก็คือพาเพลัสและกิลบี้ แต่ต่อมาพาเพลัสได้โดนแซนสังหารไปนะก็พี่ชายฆ่าน้องชาย ส่วนกิลบี้คือ monster ตัวสุดท้ายในเมืองสโนดินแต่ไม่รู้นะ แต่อันนี้ผมไม่รู้นะ มันมีชีวิตหรือไม่แน่อาจจะโดนแซนสังหารไปแล้ว โอเค งั้นเรามาต่อเราเดี๋ยวต่อมาเราก็จะออกเดินทางต่อที่เมืองวอเตอร์ฟอลแต่ในขณะที่เรากำลังเดินไปเรื่อยๆ เราก็ได้พบกับอันไดที่กำลังตามหาแซนอยู่ ซึ่งอันไดก็คงรู้ว่าแซนเป็นคนที่ฆ่าสังหาร monster ไป แต่เธอก็พยายามจะไล่ล่าเขา แต่สุดท้ายเราก็ได้บังเอิญไปเจอกับอันไดที่กำลังจะถูกแซนสังหาร แต่คาร่าในตัวเราก็ได้วิ่งไป แล้วไป last shot แซน ส่วนทางด้านของแซนก็หงุดหงิดบ่นๆหน่อยก่อนที่จะวิ่งออกไปหรือวิ่งหนีนั่นแหละ ที่ต่อไปที่เราจะไปสำรวจก็คือแลบของอันฟี่ ซึ่งสภาพในห้องนั้นข้าวของกระจัดกระจายดูเหมือนว่าแซนกำลังไล่ล่าอันฟี่อยู่นั่นเองมันรีบหนีแซนนะเพราะแซนก็ขีดกำแพงนี่เห็นไหมกำแพงเนี่ยถามว่าอันฟี่อยู่ที่ไหนเนี่ย ซึ่งระหว่างทางแล้วก็เห็นอันฟี่ที่พยายามจะเอาตัวรอดจากแซนนะ แต่สุดท้ายเขากลับดวงไม่ดีเพราะเครื่องมันพัง อันฟี่ก็ถูกแซนสังหารไปง่ายๆเลย และสถานที่ต่อไปก็คือร้านของเมตาตอนเพื่อที่จะไปเอาเลเวลอีก แต่เราก็ได้สู้แค่แป๊บเดียวเพราะแกสเตอร์บัสเตอร์ของแซนก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ทำการสังหารเมตาตอนไปต่อหน้าต่อตาเราเลย ก็เอาง่ายคือเราไป last shot มันก่อน มันก็เลยมา last shot เราคืนนี่เอง โอเคช่างมันเถอะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าเราจะเข้าไปใน Judgment Hall ที่เต็มไปด้วยความมืดและแสงจันทร์ที่สาดส่อง และหลังจากนี้เราก็จะเริ่มเข้าต่อสู้กับแซนเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งมันก็จะมี สอง ending นะ ending แรกคือ Pacific Ending ฉากนี้ก็จะเกิดขึ้นหากเราไม่ได้โจมตีแซน แต่เราเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ คาร่าในตัวเราก็จะบังคับร่างของเราให้โจมตีแซนอยู่ดี ฟิกได้โผล่ขึ้นมาใช้ร่างกายตัวเองปกป้องแซนเอาไว้ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่คาร่าแล้วก็ได้เข้าต่อสู้กับคาร่าในตัวเรา แต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะคาร่าและแซนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเรานะ เราตื่นขึ้นในที่ที่เดิม แสงอาทิตย์สาดส่องทั่วห้องจัสมินฮอลล์แซนกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง สายตานั้นไม่มีสีแดง และเราก็จะเริ่มต้นใหม่ในการ reset ครั้งต่อไป Bad Ending ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะผมชอบ Good Ending มากกว่า ถ้าเราเลือกที่จะโจมตีแซนไปเรื่อยๆ แซนก็จะพยายามที่จะสังหารเราสุดความสามารถให้ได้ แต่สุดท้ายแซนก็ไม่สามารถเอาชนะเราเพราะเรามีพลังที่โหดเกินไปนะ และเราก็จะวนลูปแบบนี้ไม่มีวันสิ้นสุด วนเวียนไปเรื่อยๆ จนแซนมันกลายเป็น Dust Dust Sans โอเคนะเรามาสรุปลักษณะและพลังของ Dust Sans กันนะ ซึ่งลักษณะของ Dust Sans ก็จะเป็นแซนดั้งเดิมที่สวม hood คลุมหัวเอาไว้ตลอดเวลา มีดวงตาสีแดง ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะมีสีฟ้าอยู่ภายใน เออ ก็เท่ดี และต่อมาก็จะเป็นพลังของ Dust Sans นะ ซึ่งพลังของ Dust Sans มันก็จะเหมือนกับแซนปกติเลย แต่แค่ความเร็วและความรุนแรงจะต่างกันมาก เพราะเขามีเลเวลที่เพิ่มขึ้น เลยทำให้เขามีความแข็งแกร่งจบ โอเค ซึ่งจริงๆแล้ว Dust Sans ก็มีหลายเวอร์ชันนะ เช่นอะไรวะ ถ้าที่นึกออกก็ เอ่อ อะไรวะ Killer Sans เหรอ ไม่ดิ มันไม่ใช่ Dust Sans คง Dust Sans มั้งไม่รู้เหมือนกัน หายตัว